สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์สในหน่วย รู้เล่นรู้เก็บค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อันตรายที่เกิดจากของเล่นของใช้ที่เล่นและใช้อย่างผิดวิธีค่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆเรามาดูว่าภาพปริศนาคำทายปิ๊งอันนี้นะคะ มันคือภาพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองทายกันมาดูสิคะ ภาพนี้คือภาพเด็กกำลังโดนไฟดูดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างอันตรายที่เกิดการใช้ของใช้อย่างผิดวิธีนะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์สจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายที่เกิดจากของเล่นและของใช้เมื่อเด็กๆใช้อย่างผิดวิธีจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
แบบในภาพนี้คือการใช้ปลั๊กไฟที่ผิดวิธีนะคะ มือเราเปียกนะคะ เราก็ไปเสียบปลั๊กหรือว่าไปเปิดสวิตช์นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดไฟดูดได้นะคะ รวมไปถึงการอมปลั๊กไฟหรือว่าการเล่นปลั๊กไฟนะคะ ก็อาจจะทำให้ไฟดูดได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเล่นของเล่นนะคะ เราไม่ควรจะไปอมนะคะ หรือแม้กระทั่งของเล่นชิ้นเล็กๆ หรือสิ่งของที่เป็นเล็กๆ เช่นเหรียญต่างๆนะคะ เราก็ไม่ควรจะไปอมนะคะ เพราะว่าอาจจะติดคอแล้วก็ติดหลอดลมได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ของเล่นเราก็ควรจะเล่นดีๆนะคะ ไม่ควรปาหรือโยนนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายทั้งตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ อีกครั้งนะคะยังอาจจะหกล้มได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ขณะนั่งโซฟานะคะ เราก็ควรนั่งไม่ควรกระโดด หรือขย่มโซฟาอาจจะทำให้ตกลงพื้นได้ค่ะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างการเล่นที่ผิดวิธี รวมไปถึงการใช้ของใช้ที่ผิดวิธีนะคะ ทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
เมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอันตรายเมื่อเด็กๆใช้ของเล่นและของใช้ผิดวิธีไปแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ต้องป้องกันตนเองโดยการใช้ของเล่นและของใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำการบ้านแบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้เลยค่ะ และแบบเรียนวิชาภาษาไทยอีกสองหน้านะคะ แบบเรียนวิชาภาษาอังกฤษสองหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย